ความรู้และความคิดโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ความรู้เปรียบเสมือนเครื่องมือที่เราได้ทำความรู้จักกับมัน ความคิดคือเราทำความรู้จักและทำความคุ้นเคย เพื่อที่จะต่อยอดเอาเครื่องมือต่างๆ เอาไปใช้ให้เกิดผลลัพธ์ โดยเรามีทักษะในการใช้เครื่องมือชิ้นนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับเรื่องหรือเรียนรู้อะไรมาบางอย่าง เราจะต้องต่อยอดเพื่อสร้างผลลัพธ์ในทางที่ดีกับเรา ไม่ว่าจะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล เราจะต้องใช้ความคิดและวิจารณญาณของเราในการทำงาน เพื่อที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายที่เรากำหนด เพราะฉะนั้นคนที่มีความคิดดี มันจะทำให้เราเกิดสิ่งที่ดีในอนาคตตามมา เราเองมีความรู้อย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องมีความคิดควบคู่กันไปด้วย จึงทำให้เราเองไปสู่เป้าหมายอย่างแน่นอน เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ